สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหมูป่าพาลุยเช่นเคยครับแฟนๆท่านไหนสนใจ ก็สามารถแอดเข้ามาติดตามทีเด็ดเพิ่มเติมได้นะครับเพราะนอกเหนือจากตัวในคลิปรวมไปถึงกลุ่ม วี ไอ พี ที่ผมจะมีตัวทีเด็ดวิเคราะห์นะเน้นๆเปิดไพ่สามใบแจกในทุกๆวันด้วยเอาละครับสำหรับฟุตบอลประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ สี่ พฤศจิกายนเอ้ยขอไป สาม พฤศจิกายนนี้นะครับเราไปกันที่ศึกฟุตบอลยูฟ่า Europa ลีกนะครับวันนี้ก็มีเกมตัดสินหลายคู่เลยนะเพราะว่าจะเป็นนัดสุดท้ายแล้วด้วยนะครับของกลุ่ม ในรอบแบ่งกลุ่มนั่นเองครับก็วันนี้นะเราขอไปที่คู่บิ๊กแมตช์เลยนะฮะจะเป็นการพบกันระหว่างเรอัล โซซิดัดนะครับเปิดบังเรอาเล่นะครับ รับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับก็เกมนี้นะฮะมีความสำคัญที่ว่าถ้าเกิดแมนยูชนะ หนึ่งศูนย์ อ่าก็ต้องไปวัดกันที่ลูกได้เสียนะฮะหรือว่าถ้าเกิดแมนยูแพ้เนี่ยจะได้ที่สองทันทีนะส่วนเรอัล โซซิดัดขอแค่ผลเสมอก็จะเข้าที่หนึ่งเพราะว่าที่หนึ่งที่สองเนี่ยมีความสำคัญนะครับที่หนึ่งจะเข้าไปเล่นรอบสิบหกทีมสุดท้ายทันทีส่วนที่สองเนี่ยจะต้องไปเพลย์ออฟกับทีมที่ร่วงลงมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยโอ้โหถือว่าเหนื่อยนะฮะไม่ว่าอาจจะต้องเจอทั้งหรือว่าอ่าทางบาร์เซโลนานะฮะหรือว่าทางแอตเลติโกมาดริดยูเว่เนี่ยผมถือว่าเป็นงานหนักพอสมควรก็คงไม่มีใครอยากไปเหนื่อยหรอกครับในช่วงกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเรามาให้ไพ่วิเคราะห์กันดีกว่าให้ไพ่ตัดสินกันดีกว่าว่าวันนี้ จะเป็นฝั่งไหนนะครับโดยในเกมนี้บอกก่อนว่าเป็นแมนยูต่อที่ราคาปอปอครับเอาเริ่มจากทางเจ้าถิ่นก่อนนะครับวันนี้ผมจับมาด้วยไพ่เป็น อ่าไพ่การเปลี่ยนแปลงอ่าวันนี้เนี่ยจะมีความลังเลมีความโลเลในการเล่นหน่อยนิดนึงนะครับประมาณว่าไม่รู้จะรับมือยังไงดีจะบุกก็ไม่กล้าจะรับก็กลัวโดนอะไรประมาณนั้นนะครับขณะที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เป็นสองดาบโอ้โหความหมายเหมือนกันเลยนะฮะตรงที่ความลังเลความโลเลไม่มีความแน่นอนนั่นเองครับก็คือไม่มีความมั่นใจนั่นแหละโหถือว่าวันนี้เนี่ยความหมายเหมือนกันทั้งคู่นะก็ต้องมาวัดกันที่ฟอร์มซึ่งฟอร์มล่าสุดของแมนยูเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเลยชนะมาแปดเออไม่แพ้มาแปดเกมรวดนะขณะที่ทางเรอัล โซเซียดาดก็สามนัดหลังสุดแพ้ไปสองนะฮะแพ้ก็คือแพ้ในลีกไปสองเกมติดก็ชนะในถ้วยนี้มานะนัดที่แล้วก็คือชนะโอโมเนียนิโคเซียมาสองประตูต่อศูนย์ผมมองว่าเกมนี้เนี่ย โซเซียดาดก็คงใส่เต็มที่แหละเพราะว่าเมื่อสุดสัปดาห์พักตัวเตียวเยอะผมเชื่อว่า โอกาสออกหน้าเสมอก็มีนะแต่ถ้ามีผลแพ้ชนะเนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายแมนยูที่เก็บไปได้นะครับวันนี้เลยขอวัดใจนะฮะอยู่ต่อที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดราคาปอปอนะครับผมเชื่อว่าน่าจะเบียดชนะได้ครับ